เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณปาล์มแล้วก็คุณเมย์ค่ะ
ครับ
ทั้งคู่เขาเป็นแฟนกัน โดยที่ปาล์มเนี่ยเขามาช่วยธุรกิจของเมย์
อืม
จนผ่านไปหลายปีค่ะ ตัวของปาล์มเนี่ยเขาก็อยากที่จะสร้างครอบครัว เพราะว่าตอนแรกอะเขาจะเป็นแค่แฟนกัน
อา
อยากจะดูแลเมย์เนี่ยไปตลอดชีวิต
ครับ
น้องปาล์มเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะชวนแฟนเนี่ยไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัด แต่ว่าระยะเวลาในการชวนไปค่ะ
อืม
น้องเขากะว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย
อ้อ
แล้วก็ไปขอเธอแต่งงาน
อ๋อ
มองว่าริมชายหาดค่ะ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พระจันทร์กับคลื่นเนาะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่ทันทีที่น้องปาล์มค่ะ เขาก็ขับรถค่ะ พอพ้นเขตกรุงเทพปุ๊บ จู่ๆค่ะ น้องเมย์เนี่ยเขาก็มีอาการเหมือนหวาดระแวง
ครับ
เธอบอกว่ามันรู้สึกเหมือนมีใครอะจ้องมองอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งปาล์มเขาก็ตอบค่ะว่าเมย์น่าจะคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ในรถ เพราะฉะนั้นน่ะ เออ มันไม่มีใครอะ มันมีแค่เราสองคนเนี้ยแหละ
อา
ปาล์มเขาก็เลยให้เมย์ค่ะ เหมือนใส่หูฟังครอบเอาไว้
อา ๆ
แล้วก็ปิดตานอนไปเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปถึงที่พักแล้วเนี่ย เดี๋ยวปาล์มอ่ะจะปลุก
ครับ
แต่ทีนี้ค่ะ พอปาล์มเขาขับรถมาจนเข้าเขตระยอง จู่ๆรถมันก็เหมือนกระตุกค่ะ แล้วมันก็ไปเสียอยู่ที่หน้าวัดแห่งหนึ่ง
อืม
ตัวน้องปาล์มค่ะ เขาก็พยายามที่จะซ่อม แล้วก็เหมือนโทรตามช่างค่ะ ที่อยู่แถวนั้น
อืม
แต่จู่ๆเนี่ย ระหว่างที่ปาล์มกับช่างค่ะ เขาก็กำลังยืนดูรถอยู่ข้างหน้า
ครับ
เมย์เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดประตูรถลงมา ลงมาในลักษณะโวยวายด้วยนะคะ
อืม
น้องเมย์บอกว่า ปาล์มแกล้งเมย์เหรอ ซึ่งปาล์มเขาก็งงค่ะ เขายืนอยู่กับช่างไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย เมย์บอกว่าทำไมปาล์มถึงพูดแบบนี้ ปาล์มพูดว่าถึงที่ของเมย์แล้ว
อืม อือๆ
ตอนนั้นน้องปาล์มเขาก็งงค่ะ แต่เขาก็บอกว่า
เออ
เอ่อ เขาไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวเขาดูช่างซ่อมรถก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเข้าที่พักกัน ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก็โอเคทุกอย่างไปถึงที่พักทั้งคู่ได้พักผ่อน แล้วก็มีแวะเที่ยวกัน ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข
ครับ
จากนั้นค่ะ คืนวันเกิดของเมย์ก็มาถึง น้องปาล์มเนี่ยเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แล้ว โดยการที่ไปเตรียมกับทางรีสอร์ทด้วย จะเป็นการจัดโต๊ะดินเนอร์ให้ริมหาดค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกพี่ๆพนักงานเนี่ยก็จะมีการมาร้องเพลง เสร็จแล้วก็จะมีการเหมือน เขาจะเรียกไอ้ที่จุดอะไรคะที่มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมปุ๊บๆเนาะแบบว่าเออเซอร์ไพรส์
อืม อา ๆ
ทีนี้เออปาล์มเนี่ยเขาก็แกล้งบอกค่ะว่าเดี๋ยวปาล์มจะต้องไปคุยธุระนะกับรีสอร์ทแบบหนึ่งพอทุ่มนึงให้เมย์เนี่ยเดินออกไปที่หาดก่อนได้เลยเพราะว่าปาล์มอะจองโต๊ะไว้ให้แล้ว
ครับ
ซึ่งจริงๆน้องปาล์มเขากะว่าถ้าเมย์เนี่ยไปนั่งแล้วตัวเองกับน้องๆพนักงานเนี่ยก็เหมือนจะเดินยกเค้กออกไปเซอร์ไพรส์แบบนั้นค่ะ
อือ ๆ
แต่พอปาล์มค่ะไปถึงหาดกะว่าเมย์เนี่ยต้องมานั่งรอก่อนแต่ปรากฏว่าก็ไม่เห็นค่ะ
อืม
น้องยังไม่ได้มาที่โต๊ะ
ครับ
ตอนนั้นปาล์มเนี่ยก็นั่งรอแต่ว่าก็ต้องนั่งแอบนะคะพนักงานด้วยเนาะ
อืม
รอประมาณยี่สิบนาทีจนตอนนั้นน่ะเริ่มกังวลแล้วค่ะพอโทรไปหาเมย์ในมือถือเนี่ยน้องก็ไม่รับปาล์มเลยคิดว่าเออไม่ต้องเซอร์ไพรส์มาแล้วเดี๋ยวไปหาเมย์ที่ห้องก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นห่วงตอนที่ปาล์มไปถึงห้องค่ะก็รูดคีย์การ์ดเข้าไปแต่ในห้องอ่ะมันก็ไม่มีใครอยู่
ครับ
ตอนนั้นน้องก็เลยไปเดินหารอบๆเพราะว่าด้วยตัวรีสอร์ทอะค่ะมันจะเป็นบ้านเป็นหลัง
อืม
แล้วก็อยู่ห่างๆกันเวลาที่เราจะเดินค่ะไม่ว่าจะเดินลงหาดหรือว่าจะเดินไปตรงไหนอ่ะมันจะมีพวกต้นไม้แล้วก็มีเหมือนทางเดินหินนะคะให้เราเดิน
อืมๆ ครับ
ตัวปาล์มเนี่ยเขาก็ให้พนักงานอ่ะคือจะไปทำอะไรก็ไปทำมันก่อนเดี๋ยวเขาเดินหาแฟนก่อน
อืม
พอเดินพอเดินไปข้างๆปาล์มเริ่มได้ยินค่ะ
อืม
มันเป็นเสียงเหมือนคนร้องไห้ปนหัวเราะ
อืม
มันแปลกมากค่ะมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เดี๋ยวร้องไห้แล้วก็สลับกับหัวเราะแบบนั้นค่ะ
อือ ๆ ๆ
ซึ่งปาล์มบอกว่าเนี่ยเป็นเสียงเมย์แน่ๆ
อืม
ปาล์มก็เลยรีบวิ่งเข้าไปที่ซอกทางเดินค่ะตรงข้างห้อง
อืม
ก็ไปเห็นว่าตอนนี้เมย์กำลังยืนอยู่บนเก้าอี้ค่ะ
ครับ
มีเชือกบางอย่างคล้องอยู่รอบคอของเมย์
อุ๊ย
แล้วเชือกมันก็ถูกโยงไปเข้ากับกิ่งของต้นไม้ใหญ่
เออ
ปาล์มเห็นแบบนั้นค่ะน้องรีบตะโกนเรียกเลยว่าเมย์จะทำอะไร
เออ
จังหวะนั้นค่ะเมย์เนี่ยเขาก็หันมามองหน้าปาล์มช้าๆ
อืม
แล้วก็ฉีกยิ้มจากนั้นนะคะน้องเขาก็เหมือนเตะเก้าอี้อ่ะแล้วทำให้ตัวของเมย์อ่ะห้อยอยู่กับต้นไม้
โอ้โฮ
โดยมีเชือกเนี่ยรัดคอ
ครับ
ปาล์มรีบวิ่งเข้าไปค่ะลักษณะคือน้องอ่ะต้องเหมือนกอดขาของเมย์ค่ะพยุงเอาไว้อ่ะเพื่อไม่ให้เชือกอ่ะมันรัดคอมากกว่านี้
อืม ครับ
ปากน้องปาล์มก็เรียกค่ะตะโกนให้คนช่วยให้คนแถวนั้นน่ะช่วย โชคดีค่ะที่มีแขกคนอื่นกับพนักงานน่ะได้ยินเขาก็เลยมาช่วยกันจากนั้นค่ะก็รีบนำเมย์เนี่ยส่งโรงพยาบาลเพราะว่าพอตอนที่น้องอ่ะเหมือนกับว่าปัดเก้าอี้ลงไปอะค่ะแล้วเชือกมันรัดคออะ
อืม อืม ครับ
น้องอะสลบไปนะคะ
อา อืม
ในตอนที่เมย์ฟื้นขึ้นมาค่ะคือต้องบอกว่ามันได้รับการช่วยเหลือเร็วเนอะเพราะว่าพอเห็นปุ๊บเนี่ยน้องปาล์มเขาก็เข้าไปรีบแบบประคองเอาไว้
อืม ครับ
พอเมย์ฟื้นปาล์มก็ถามเขาว่าเมย์ทำแบบนี้ทำไม
เออ
เมย์บอกว่าเมย์ไม่รู้ตัวค่ะ
อ้าว
คือเมย์อะรู้นะว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
อืม
เห็นด้วยว่าปาล์มอะมาหาแล้วอะ
อา
แต่เมย์อะห้ามตัวเองไม่ได้
อืม
มันเหมือนกับถูกอะไรสิงหรือมันไม่เป็นตัวเองค่ะ
อืม
อืมเราก็คือเดินไปแล้วก็เอาเชือกผูกคอตัวเองแล้วปาล์มเขาก็เลยถามต่อค่ะว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่แอนไหม
อืม
พี่แอนคือพี่สาวของเมย์ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยน้องเมย์อะทำหน้าแบบตกใจมองหน้าปาล์มแล้วก็ถามว่าทำไมปาล์มถึงถามเมย์แบบนี้
อืม
ปาล์มเลยเล่าให้ฟังค่ะว่าในตอนที่พอพาเมย์มาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
แล้วก็เข้าห้องเอ่อเป็นห้องแยกและตอนที่เมย์ยังไม่ฟื้นเมย์ละเมอค่ะ
อืม
แล้วการละเมอเนี่ยมันเป็นการละเมอแบบขอโทษตลอดเวลาเลยพี่แอนเมย์ขอโทษพี่แอนเมย์ขอโทษปาล์มถามอีกครั้งค่ะว่าเมย์มีอะไรจะเล่าให้ปาล์มอะฟังไหม
อืม
ในตอนนั้นเองค่ะมิ้มขอย้อนกลับไป
อืม
หลายปีก่อนเมย์เนี่ยมีพี่สาวชื่อว่าแอนทั้งคู่ค่ะช่วยกันทำธุรกิจเรียกว่าเป็นธุรกิจกงสีก็ได้ค่ะของครอบครัว
อืม ๆ ครับ
แต่มันก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นเพราะว่าพี่แอนค่ะเสียชีวิต
อืม
แล้วเป็นการเสียชีวิตในวันเกิดของเมย์ด้วย
โอ้โฮ
หลังจากเหตุการณ์นั้นมาเมย์ไม่ฉลองวันเกิดอีกเลย
อา
เรื่องนี้ทำให้เมย์ฝังใจจากที่เมย์ค่ะเคยเป็นเด็กที่สดใส
ครับ
กลับกลายเป็นคนที่ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงหัวเราะแล้วเมย์เนี่ยก็เริ่มเผชิญกับโรคอารมณ์แปรปรวนอย่างหนักค่ะ
อืม
ชนิดที่ว่าตอนนั้นน่ะคือเดี๋ยวคุ้มดีเดี๋ยวคุ้มร้ายค่ะ
อืม
ปาล์มที่เป็นแฟนเมย์อยู่เนี่ยเขาก็เลยเข้ามาดูแลเมย์ดูแลทุกอย่างค่ะรวมทั้งเรื่องธุรกิจด้วยแล้วก็เมย์เนี่ยอาการก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ตัวของปาล์มอะค่ะเขาฟังมาถึงตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
อืม
ปาล์มไม่เข้าใจว่าแล้วมันเกี่ยวกันยังไง คือพี่แอนก็เสียไปแล้วเขาตายไปแล้วอะ
อืม
แล้วเมย์ทำอะไรผิด
อืม
ทำไมอะที่ผ่านมาเมย์ก็ทุกข์ทรมานอะมาหลายปีแล้วนะ แล้วที่พี่แอนเขาตายไปเนี่ย เมย์ผิดตรงไหน
อืม
ตอนนั้นน้องเมย์ค่ะก็ พูดว่า ถ้าเมย์เล่าอ่ะ ปาล์มจะยังอยู่ข้างๆเมย์ไหม
อืม
เมย์นิ่งไปพักใหญ่เลยค่ะ ก่อนที่จะพูดว่า พี่แอนอ่ะ ไม่ได้ตกบันไดเอง
อ้าว
มันเป็นความผิดของเมย์ เรื่องในตอนนั้นค่ะ เมย์เนี่ยเขาไปเจอค่ะว่าพี่แอนเนี่ย กำลังคุยกับผู้ชาย
อา
แต่เป็นผู้ชายอื่น เมย์บอกว่าให้พี่แอนน่ะหยุดทำแบบนี้ เพราะพี่แอนน่ะเขามีสามีแล้วค่ะ
อืม ๆ
เมย์ไม่ชอบเลยไม่ชอบเห็นพี่แอนเป็นแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะยังไงพี่แอนเขาไม่ยอมหยุดค่ะ
อืม
เมย์ก็ทั้งขู่ทั้งขอร้องจนในที่สุดอะพอคนมันเริ่มทะเลาะกัน เมย์เขาก็เลยตัดสินใจค่ะส่งหลักฐานที่พี่แอนอะ คุยกับผู้ชายคนอื่นอะ ส่งไปให้สามีพี่แอนเลยค่ะ
อืม
ในที่สุดสามีแล้วก็พี่แอนเขาก็ทะเลาะกันแล้วก็เกิดการฟ้องหย่ากันขึ้นด้วย
โอ้โฮครับ
พอฟังถึงตรงนี้น้องปาล์มก็บอกว่าปาล์มก็ไม่เข้าใจอ่ะก็พี่แอนก็ผิดเองอ่ะ
อือๆ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมย์ ก็เขาทำผิดของเขาเอง ตอนนั้นเมย์ ร้องไห้ แล้วก็ค่อยๆร้องหนักขึ้นค่ะ น้องไม่พูดต่อ ตัวของปาล์มอ่ะด้วยความที่เขาอยากรู้ค่ะเพราะว่าเขากำลังคิดว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือกับผู้หญิงคนเนี้ยเขาอยากแต่งงานกับเมย์อ่ะ
อืม ครับ
เขาก็เลยเข้าไปกอดแฟนเอาไว้ แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่บอกอ่ะ แล้วปาล์มจะช่วยเมย์ได้ยังไง
อือ ๆ
ให้เมย์อ่ะเชื่อใจปาล์มนะ ว่าปาล์มอ่ะจะอยู่ข้างๆเมย์แบบนี้ ตอนนั้นนะคะน้องเมย์ก็เลยยอมเล่า ว่าพอพี่แอนเนี่ย หย่ากับสามีแล้ว อ่ากิ๊กหรือว่าผู้ชายค่ะที่พี่แอนเนี่ยคุยอยู่
อือ ๆ อืม
แล้วก็คิดว่าเนี่ยคนเนี้ยจะมาแทนสามีอ่ะ
อา
ปรากฏว่าเขาก็ทิ้งพี่แอนไป
อ้าว อืม ๆ
มันเลยกลายเป็นว่า ชนวนในการทำให้พี่แอนไม่เหลือใครอ่ะ
อือๆ
มันมาจากเมย์ค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยในวันเกิดของเมย์ ทุกคนเนี่ยก็กำลังเตรียมจะกินข้าวฉลองวันเกิดกัน แต่ในวันนั้นนะคะ ตัวของปาล์มเนี่ยก็มากินด้วยเพราะเขาเป็นแฟนกันแล้ว
อา
พี่แอน ตั้งใจจะเอาของบางอย่างให้ปาล์มดูค่ะ
ครับ
ของที่เมย์ทำใส่ปาล์มค่ะ
อ้าว
มันเป็นหุ่นค่ะ
อืม
หุ่นคู่ที่มีดวงของทั้งเมย์แล้วก็ปาล์มอ่ะ
อา
เหมือนพันกันเอาไว้
ครับ
ผูกกันเอาไว้ค่ะ เนี่ยคือความลับที่พี่แอนน่ะก็กุมเอาไว้
อา
แล้วอยากจะแบบน่าจะอยากทำลายน้องสาวเหมือนกันนะคะว่าในเมื่อเออเธอทำฉันฉันก็จะเปิดเผยความลับเธอ
อืมๆ ครับ
พอปาล์มได้ยินตรงเนี้ยค่ะปาล์มก็บอกว่าเมย์ทำของใส่ปาล์มเนี่ยนะแล้วทำไปทำไมอ่ะ
อืม อืม
ถึงไม่ทำอ่ะปาล์มก็รักเมย์อยู่แล้วนะซึ่งตอนนั้นนะคะน้องเมย์เขาก็สับสนอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาแค่กลัวเขาอยากให้ปาล์มอ่ะรักเขาคนเดียว
อืม
พอพี่แอนรู้เนี่ยพี่แอนไม่ใช่แค่จะเอาไปบอกปาล์มอะค่ะแต่ทุกคนอะที่มางานวันเกิดพี่แอนอยากจะให้ทุกคนรู้ให้หมดเลย
อืม
เพราะว่าถ้าพี่อะจะต้องผิดหวังเมย์ก็ต้องผิดหวังเหมือนกัน
โอ้โฮ
ถ้าพี่จะไม่เหลือใครอะเมย์ก็ต้องไม่เหลือใครเหมือนกันในตอนนั้นน่ะพี่แอนกับเมย์อะค่ะก็ทะเลาะกันเสร็จแล้วอะเมย์ก็สะบัดแขนแต่ในจังหวะที่สะบัดแขนนะคะทำให้พี่แอนน่ะเขาตกบันไดลงไปแต่ว่าตกในลักษณะที่แบบเอาหัวลงอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตรงประมาณเหมือนเขาเรียกว่าไททอยอะค่ะ
อาๆ อือ ๆ
มันไปแบบฟาดเข้ากับเหลี่ยมเอ่อบันได
อา
เลยทำให้พี่แอนน่ะเสียชีวิต
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมย์ก็ฝันร้ายมาตลอด
อื
คือฝันถึงพี่แอนเนี่ยแหละส่วนในชีวิตจริงค่ะน้องจะได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นน้ำหอม
ม ครับ
ของพี่แอนน่ะ
อา
มันจะชอบลอยมาตามลมตลอดจนในที่สุดเมย์ใช้ชีวิตต่อไปอ่ะไม่ได้ค่ะ
อืม
เมย์ก็เลยไปหาเป็นอาจารย์พม่าค่ะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะสามารถทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ได้
อืม
ตอนนั้นเขาก็เขียนยันค่ะแล้วก็เอายันเนี้ยให้เมย์เนี่ยแปะเอาไว้ที่บ้านแต่ที่บ้านในที่เนี้ยค่ะไม่ได้แบบไปแปะหน้าประตูนะคะ
อืม อืม
จะไปแปะไว้ตรงห้องใต้ดินใต้บันได
อืม
มันเป็นที่ที่พี่แอนน่ะเอ่อตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตนั่นแหละ
อืม
ซึ่งถ้าไม่ทำอย่างนี้ค่ะเมย์จะโดนพี่แอนน่ะเรียกว่าตามรังควาน
อืม
โดยเฉพาะวันครบรอบวันตายค่ะ
อืม
แต่เมย์ก็ไม่รู้เลยว่าทำไมตอนเนี้ยจู่ๆพี่แอนน่ะถึงกลับมาอีกครั้ง
ครับ
เพราะจริงๆอ่ะเออเหมือนพี่แอนหายไปหลายปีแล้วค่ะ
อืม
ถ้าบอกว่าโดนสะกดไว้อ่ะเมย์ก็เชื่อแบบนั้น
อืม
ปาล์มค่ะเขาก็เลยถามว่า มันใช่ ผ้ายันที่เป็นสีแบบน้ำตาลไหม แล้วมันก็เหมือนมีคราบเลือดอะ
อือ
แบบมันแปะอยู่ตรงแบบ เขาเรียกว่าต้องเปิดห้องใต้บันไดแล้วก็เข้าไปแปะด้วยนะคะ
อา ๆ
ซึ่งเมย์ก็ตกใจว่าปาล์มรู้ได้ยังไง
เออ
ตอนนั้นปาล์มเขาจะไปเอาของค่ะ ซึ่งของเนี่ยมันอยู่ในห้องใต้บันได ปาล์มก็เลยเปิดเข้าไป แล้วก็ไอ้ผ้ายันเนี้ยมันร่วงอยู่ที่พื้น
อือ อืม
เขาก็เลยเหมือนไปหยิบดูว่าเอ้ยมันคือผ้าอะไร มันดูว่ามันจะเป็นยันหรืออักขระบางอย่างแหละ แต่สำหรับปาล์มอ่ะเขารู้สึกว่า ใครเอามาไว้เนี่ย มันดูสกปรกด้วยแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นของไม่ดีหรือเปล่า
อือ ๆ
เพราะหน้าตามันเหมือน
ครับ
มันไม่ใช่พระ ไม่ใช่ท้าวเวส ไม่ใช่หลวงปู่แบบนั้นนะคะ
อ๋อ
เขาเลยคิดว่าเอาไปทิ้งดีกว่า
เออ ๆ
แล้วปาล์มก็หยิบผ้ายันเนี้ย ดึงออกแล้วก็ไปทิ้งค่ะ
อืม
พอปาล์มเล่าถึงตรงนี้ เมย์ก็สีหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
โอ้โฮ
จากนั้นน่ะ จากที่เธอกำลังร้องไห้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเศร้าเสียใจ
เออ ๆ
ตอนนี้ค่ะ เมย์คือผลักปาล์มออก แล้วก็ชี้หน้าด่าเลยว่า มึงแกะออกทำไม มึงแกะมันทำไม
เออ
มึงไปช่วยมันทำไม รู้ไหมว่า โอ้โห
โอ้ ส
คือเรียกว่า อยู่ๆน้องก็ เปลี่ยนอุปนิสัย
อือ ๆ ๆ
แล้วก็อารมณ์เสีย ซึ่งจริงๆแล้ว ไอ้อารมณ์เนี้ยค่ะ มันคืออารมณ์ของเมย์ ในตอนที่พี่แอนอะเสีย
อืม
แล้วปาล์มเนี่ย จะต้องเข้ามาดูแล เพราะว่าเมย์ไม่สามารถที่จะรันธุรกิจตัวเองต่อไปได้
ครับ
ซึ่งพอ เอ่อ แป๊บเดียวค่ะ พี่พยาบาลเนี่ยเขาก็เข้ามาดู แล้วก็ต้องมีการให้ยาเพื่อให้เมย์สงบลง หลังจากนั้นนะคะ อาการของเมย์ ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หลังจากที่ทั้งคู่ค่ะ พอออกจากโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่อและ เขาก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็มารันงานต่อ ปาล์มบอกว่าบรรยากาศในบ้านน่ะ มันอึดอัดมาก
อืม
คือปาล์มเนี่ย พยายามที่จะคุยค่ะ อยากที่จะปรับความเข้าใจกับเมย์ แต่ตัวของเมย์เองอ่ะ เขาก็จะพยายามเลี่ยงๆตลอด
อืม
จนวันหนึ่งค่ะ ปาล์มเนี่ยเขาได้ยิน มันเหมือนมันมีเสียงอะไรแบบโครมครามก็ไม่รู้ เขาก็เลยขึ้นไปที่บนห้อง ก็ไปเจอค่ะ ว่าเมย์เนี่ยกำลังเหมือนหยิบแบบของ เอ่อ หยิบสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วก็เขวี้ยงลงพื้น
อืม โอ้โฮ
เรียกว่าทำลายข้าวของในห้องอ่ะ
ครับ
ปาล์มเขาก็เลยรีบเข้าไปห้าม ว่าแบบอย่าทำอ่ะ แต่จู่ๆน้องเมย์อ่ะ เธอก็กรี๊ดค่ะ
อืม
กรี๊ดออกมา แล้วก็บอกว่าหุบปาก หุบปาก หุบปาก คือตะโกนซ้ำๆแบบนั้น
ครับ
ก่อนที่จะวิ่งออกไปนอกห้อง ตัวของปาล์มอะค่ะ เขาเครียดนะคะ เขาคิดว่าไอ้สภาวะต่างๆอะ มันน่าจะจบลงแล้วอะ เพราะว่าเมย์ดีขึ้นแล้วอะ
อืม
แต่เขาไม่คิดว่าทำไมมันถึงเหมือนย้อนกลับไปหลายปีก่อน
อืม
ที่เมย์มีอาการแบบแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
อารมณ์แปรปรวน ในระหว่างที่น้องก็กำลังแบบยืนมองไปรอบๆห้องค่ะ เพราะว่าของมันเละเทะไปหมด จากนั้นเนี่ยมันมีเสียง มันเป็นเสียงดังแบบเหมือนแบบโคมใหญ่ ปาล์มเลยต้องวิ่งออกมาดูค่ะ ว่าเสียงอะไรมันดัง ซึ่งตอนออกมาดูเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือ ตอนเนี้ยเมย์อะค่ะ นอนอยู่ที่บันไดชั้นล่างแล้วอะค่ะ
อืม
เมื่อกี้เนี้ย น้องน่าจะตกบันไดค่ะ
อ้าว
แล้วพอปาล์มวิ่งลงมาดูอะ เอ่อ เลือด คือน้องปาล์มบอกว่าตอนนั้นน่ะ ไม่รู้เลยว่าเลือดมันมาจากไหน แต่ไม่กล้าขยับค่ะ
อืม ครับ
น้องก็เลยรีบโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับ เพราะว่าตอนนี้เลือดอะมันไหลเยอะมาก แล้วตัวของเมย์อะค่ะ พอเลือดไหลไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก่อนที่รถพยาบาลจะเข้ามา เมย์เริ่มมีอาการชักด้วยค่ะ
อืม
ในตอนที่พาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว น้องเมย์ก็ไม่ได้สติอะค่ะ อยู่แบบเกือบสัปดาห์
อืม
ตัวของปาล์มอะค่ะ เขาก็อยู่เฝ้า แต่เขาก็ร้อนใจ แล้วน้องก็คิดทบทวนค่ะว่า เรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย มันผิดตั้งแต่ตอนไหน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ช่วงเวลาสัปดาห์นั้นน่ะ คือถ้าเมย์ยังไม่ฟื้นน่ะ ปาล์มเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อือ ๆ
สภาพก็แย่ค่ะ แต่แล้วคืนหนึ่งค่ะ ในขณะที่ปาล์มเนี่ยก็หลับไป ปาล์มฝันถึงพี่แอนค่ะ
อืม
ในฝันเนี่ย เมย์เนี่ยกำลังร้องไห้อยู่ พี่แอนนะคะ ลักษณะคือเขาเอามือเนี่ยจิกผมเมย์
โอ้โฮ
แล้วก็ลากค่ะ
โอ้โฮ
ลาก ลากไปด้วยกัน
อา
เมย์เนี่ยก็เรียกว่าร้องไห้ดิ้น แล้วก็เรียกชื่อปาล์มด้วยในฝัน
อา
ซึ่งพอปาล์มอะค่ะ เขาพยายามที่จะวิ่งเข้าไป แต่วิ่งเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงค่ะ
ครับ
พี่แอนเนี่ยก็ลากตัวเมย์ไกลออกไปเรื่อยๆ จนแกหยุดค่ะ แล้วพี่แอนก็หันหน้ามาพูดกับปาล์มค่ะว่า มันต้องเจ็บ
อืม
เหมือนที่กูเจ็บ
อืม
เช้าวันนั้นพอปาล์มตื่นขึ้นมาค่ะ น้องปาล์มก็เลยออกขับรถไปที่วัดค่ะ เป็นวัดที่เก็บอัฐิของพี่แอนค่ะ
ครับ
ปาล์มก็ไปตรงนั้นเลย แล้วน้องเนี่ยก็คุกเข่าลง แล้วก็พูดทั้งน้ำตาเลยว่า พี่แอน ผมขอโทษ ผมขอโทษแทนเมย์ทุกอย่างเลย
อืม
ผมขอร้อง คืนเมย์ให้ผมเถอะพี่
อืม
เพราะตอนเนี้ย ทั้งชีวิตของผมอ่ะ ก็มีแค่เมย์ เมย์คือทุกสิ่งทุกอย่างของผมอ่ะ ในตอนนั้นนะคะ เอ่อ น้องปาล์มอ่ะร้องไห้ไปด้วย แล้วก็เหมือนนั่งอยู่นานมากๆ
ครับ
จนในที่สุดเนี่ย มันก็มีเหมือนเสียงระฆังค่ะ ดัง ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว พอได้ยินเสียงระฆังปุ๊บ ปาล์มบอกว่า มันเหมือนมันมีความรู้สึกบางอย่างอะพี่ แล้วผมอะก็เลยพูดกับพี่แอนอีกครั้งว่า ถ้าพี่ปล่อยเมย์อะ แล้วเมย์ฟื้นอะ ผมจะบวชให้พี่
อืม
จะกี่พรรษาก็ได้ ขอให้พี่อะมาบอกให้ผมรู้
อืม
จากนั้นค่ะ ฝนน่ะ มันก็เริ่มแบบลงเม็ด จนตกหนักขึ้น
อืม
น้องปาล์มบอกว่ามันมีฟ้าผ่าด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งตัวเขาอะ เขาไม่ได้กลัวค่ะ แต่เขารู้สึกว่าพี่แอนน่ะ น่าจะรับรู้แล้วแหละ
ครับ
อยู่ที่ว่าพี่แอนจะตัดสินใจทำยังไง คือตอนนี้เขาก็เอาตัวเองเข้าแลกแล้วอะค่ะ
อา
เพราะเอาจริงๆ ถ้าบอกว่าปาล์มไปขอ อืม เหมือนการบนอย่างเงี้ยค่ะ
อา
จะกี่พรรษาก็บอกมา
อืม
เขาไม่รู้เลยว่า แล้วถ้าพี่แอนขอยี่สิบพรรษาค่ะ ทำยังไง
อาๆ
เขาไม่รู้ค่ะ ตอนนั้นเขารู้แค่ว่าทำยังไงก็ได้อะ ให้เมย์อะฟื้นขึ้นมา หลังจากนั้นค่ะ ปาล์มก็มาเฝ้าน้องเมย์ที่โรงพยาบาลทุกวันเหมือนเดิม ผ่านไปประมาณสามวัน เมย์ก็ฟื้นจริงๆค่ะ
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย น้องปาล์มบอกว่ามันมีสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกอะพี่ ว่าผมอะจะต้องบวชสามพรรษา
อืม
ส่วนตัวของเมย์อะค่ะ ก็มาทำบุญมาใส่บาตรให้ปาล์มแล้วก็อุทิศให้พี่แอนอะอยู่เสมอ แต่เรื่องเนี้ยค่ะ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ซึ่งในปัจจุบันนะคะ น้องเมย์เองอะก็ไม่ค่อยปกติค่ะ ด้วยเอ่ออาการป่วยเดิม แล้วก็การตกบันไดของเขาอะ
อือๆ
มันก็ทำให้ร่างกายของเมย์อะไม่ค่อยแข็งแรง ซึ่งในปีที่แล้วอะค่ะ น้องก็บอกว่าเมย์เนี่ยมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้น้องอะค่ะ อัมพาตครึ่งล่างนะคะ
อืม
คือมีชีวิตอยู่ก็จริงอะค่ะแต่ก็ลำบาก
ครับ
ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา
อา
ซึ่งในเรื่องเนี้ยค่ะ Happy Birthday ปีนี้มึงตาย
อา
เอาจริงๆแล้วถ้า ตัวของเมย์อะไม่มีปาล์มอะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเรื่องราวพวกนี้มายังไงด้วยนะคะ
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกอะถ้าพี่แอนอะไม่ได้ทำแบบนั้น เรื่องนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
อืม
เราเลยได้เห็นว่ามันหลายจุด
ใช่
หลายแบบหลายจุดหักเหมากๆค่ะ
อืม ๆ
ที่มันทำให้เรื่องเนี้ยมันแบบยาวมาหลายปีขนาดนี้
อืม
อืม เรื่องนี้ก็ประมาณนี้ค่ะพี่อาร์ม
โอ้โฮ จริงนะ มัน มันต้องบอกว่ามันหักเห มัน มันเยอะอะ มันดูแบบซับซ้อนมากเลย
ค่ะ
ผิดตั้งแต่ ใครผิดก่อนเนี่ย แอนหรือเปล่าเพราะว่าน้องสาวตัวเองเออ
อืม พี่แอนค่ะ
น้องสาวตัวเองไม่ชอบแบบตัวเองมีสามีอยู่แล้ว แล้วไปแอบคุยแอบกิ๊กกับคนอื่น
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม ก็จะไปฟ้อง ไปฟ้องสามีของคุณแอนไง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ก็มันเลยกลายเป็นว่ามันก็เกิดความแค้นอยู่ดีค่ะ
อืม
ไม่ว่าสาเหตุอะ มิมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
เอ่อ ตัวคนทำเขาไม่รู้สึกเหมือนคนโดนกระทำอะค่ะ เขาคิดว่าเขาทำได้
อืม
แต่ว่าพอน้องเมย์ทำแบบนั้น
อืม
ก็กลายเป็นว่าก็ ก็ไม่พอใจ ก็แค้นกันแต่ส่วนตัวเมย์เองมิมคิดว่าน้องก็ผิดค่ะ
อืม อืม
น้องก็ไม่ควรที่จะเล่นของ
อืม ถูก
อืม ไม่ควรไปยุ่งค่ะ
ครับ โอ้โฮ กลายเป็น เขาเรียกว่าศึก จริง ๆ มันเป็นเรื่องที่คุยกันได้นะ แต่กลายเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่คุยกัน แล้วต่างคนต่างเหมือนจะเอาชนะกันน่ะ
อืมใช่ค่ะ
เออ โอ้โฮ ทาง ทางคุณแอนก็จะบอกปาล์มว่าเนี่ย เมย์เนี่ยทำของใส่ ทำของใส่ปาล์ม อย่างเงี้ย อืม
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะปัญหาครอบครัวเนาะ อันนี้ต้อง ต้องหันหน้าคุยกันนะครับ คือสมมุติว่าไม่ว่าจะครอบครัวไหนก็แล้วแต่
อืมจริง
ถ้ามีปัญหากันน่ะ คุยกันดีกว่า อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่เลย
โอ้โฮ สุดยอดมากนะครับเรื่องนี้
มาที่ออฟฟิศได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนนี่ก็จะชอบมาก มาออฟฟิศแล้วเดี๋ยวพาผีมาให้ดู อาจารย์คะเห็นผีไหม ผีล่ะผีอยู่ไหนอย่างนี้
อืม
ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดจะมาออฟฟิศอ่ะ เอ่อ บอกมาก่อนได้ว่าจะมาวันไหนอืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดคิวออนไลน์ คิวออนไลน์จะเร็วค่ะ
อืม
อืม จะเร็วกว่า เพราะว่ามันง่าย
อืม
อืม จองกันเข้ามาได้เลย มาคุยกันค่ะ